สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้เฮากะมาพ้อกันยามแลงๆเย็นๆนะคะ หลังจากที่ หลังจากที่เลิกงานเนาะนะคะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งกบเนาะ กบตัวนี้อันก็กำลังใหญ่แล้วนะคะ ถ้าถ้าขาย ก็เป็นตัวละประมาณสามบาทแล้วก็ห้าบาทนะคะ แต่ว่ากบตัวนี้ลูกอ๊อดสิเอาไว้ถ้าเอาแนวนะคะ พี่น้องเอาแนวปีหน้านะคะ ไหนๆปีนี้ก็ช้ากว่าหมู่แล้วนะคะก็เฮ็ดยากเนาะเฮ็ดเนื่องจากว่าปัจจัยหลายๆอย่างเนาะนะคะ มันกะเฮ็ดให้การเพาะขยายพันธุ์ของลูกอ๊อดฟาร์มกบนี่ช้าลงไปนะคะ พี่น้อง แล้วก็เดือนนี้เดือนพฤษภาแล้วเนาะนะคะอ่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วล่ะนะคะ พี่น้องก็เบิ่งว่าการเพาะฮวก การเลี้ยงกบนี่มันสิใหญ่บ่นะคะ ถ้า ถูกฝนนะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วกบเนื้อกบที่เป็นโตแล้วเนี่ย มันสิใหญ่ไวอยู่นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเป็นตามธรรมชาติของมันน่ะเนาะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ ขึ้นอยู่กับพันธุ์กบนะคะ ถ้าเป็นกบนาสายพันธุ์แท้คันเราเอามาเลี้ยงจั่งซี้นะคะ ก็บ่ใหญ่คือใหญ่ช้านั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติก็สิอยู่ตามธรรมชาติ นะคะ แล้วทีนี้เพิ่นมาอยู่แบบจั่งซี้เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ อาหารนี่อาจจะบ่ค่อยกินเลยนะคะหรือก็กินน้อยแล้วก็โตช้าแต่ว่าถ้าเป็นกบนาพันธุ์ผสมกบนาลูกผสมนะคะ เป็นระหว่างกบนาแล้วก็บลูฟรอก นะคะ พี่น้องก็สิมีความ เจริญเติบโต ใน อ่าธรรมชาติคือสามารถที่จะปรับตัวได้ง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ได้ได้ดีคือดีกว่ากบนาสายพันธุ์แท้ นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะเป็นกบเหลืองกบภาคกลางนะคะ ผสมกันระหว่างกบนากับกบเหลืองจั่งซี้นะคะ ก็เลี้ยงได้โตเร็วขึ้นนะคะ พี่น้องส่วนของอ่าภูมิต้านทาน โรคนะคะก็ขึ้นอยู่กับ อ่าสายพันธุ์ สายพันธุ์ของกบเอง นะคะแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการ นะคะแล้วก็การให้วิตามินเสริมตั้งแต่ที่ยังเป็นกบพ่อแม่พันธุ์อยู่ตั้งแต่เริ่มแรก นะคะ เพิ่นก็สิสร้างภูมิคุ้มกันให้ตั้งแต่พู้นแหละนะคะตั้งแต่เป็นกบ พ่อพันธุ์เป็นกบแม่พันธุ์นะคะแล้วก็ตกทอดมาเป็น ลูกอ๊อดลูกฮวกนะคะแล้วก็เฮ็ดให้สร้างภูมิต้านทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะพ่อแม่ ที่ผสมพันธุ์เนี่ยนะคะกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย ต้องบ่เป็น คือเอิ้นหยัง เอ่อ ต้องบ่มีภาวะการเป็นเลือดชิดนะคะ ก็คือเอาพ่อเก่าแม่เก่ามาผสมพันธุ์ในหลายๆปีนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็สิเปลี่ยนไป อ่า พ่อพันธุ์นี่อาจจะเปลี่ยนไปเป็น ปีละชุดนะคะ พี่น้องปีละชุดไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความ เอ่อ แข็งแรงให้กับลูกอ๊อด แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ประจวบเหมาะนะคะ ประจวบแล้วก็บวกเข้ากันนะคะ พี่น้องก็สิเฮ็ดให้ กบของเรานี่มีความแข็งแรงนะคะ ต้านทานโรคแล้วก็โตเร็วนะคะ พี่น้อง ส่วนปีนี้ก็ยอมรับนะคะว่า เนื่องจากว่ากบพ่อพันธุ์เนี่ย มีการขายออกไปนะคะ ขายออกไปประมาณสองรุ่นนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็บ่สามารถที่จะ เอ่อ จำ จดจำได้นะคะ ว่ารุ่นที่ขายออกไปเนี่ย เป็นกบที่ คือได้จักเดือนนะคะ คือบาดที่นี่มันก็เลยเกิดการเป็นการปะปนกันนะคะ เฮ็ดให้ กบที่ผสมพันธุ์ออกมาที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ เกิดการเป็นเลือดชิดนะคะ ลูกอ๊อดก็คิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้ก็ยอมรับ นะคะ พี่น้อง เพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องเกิดจากสาเหตุนี้แน่นอนนะคะ พี่น้อง ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าให้ลูกอ๊อดเนี่ยไปนำกบนะคะ นำกบจากฟาร์มอื่นเนี่ยมาเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเป็น เอ่อ พันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์ เป็นแม่พันธุ์ ในอนาคตในปีหน้านะคะ พี่น้อง อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาได้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ พี่น้องท่านใดที่เพิ่น กำลังเลี้ยงอยู่ กำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็เข้ามาเบิ่งนะคะ เพื่อเป็น ประสบการณ์นะคะ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่น้องสิจะได้รับนะคะ จากลูกอ๊อดฟาร์มกบในมื้อนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยนะคะ ทั้งฟาร์มเนี่ย สิเลี้ยงทั้งสองสายพันธุ์นะคะ เป็นกบนาลูกผสม แล้วก็เป็นกบเหลืองนะคะ เป็นกบเหลืองที่นำมาจากภาคกลางแถวสุพรรณบุรีนะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าโควิดมันเบิด ก็คิดว่า อนาคตนะคะ อาจจะได้ไปเยือนแถวพี่น้องทั้งภาคกลางนะคะ ไปขอความรู้เพิ่มเติมจากเพิ่น นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นฟาร์มที่ มีประสบการณ์หลายกว่าของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ อันนี้ก็ขอ เอ่อ ไปขอความรู้เพิ่นเนาะนะคะ แล้วก็ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบบ่หลายก็น้อยนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ